สวัสดีค่ะ เพจเมียหมวดค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดลาบผักเขียวกินตอนบ่ายค่ะ ผักเขียวนี่บางคนเขาก็เอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ หรือว่าบางคนก็สิเอิ้นว่าขี้ไคลน้ำนะคะ ก่อนที่เราสิเฮ็ดนี่เราก็ต้องเอามาลวกเอามาต้มให้มันสุกก่อนเด้อค่ะ แล้วเราก็สิป่นใส่อีปูค่ะ อีปูนานี่ล่ะค่ะ เอามาเอามาต้มป่นป่นป่นคือน้ำพริกน่ะค่ะ น้ำพริกปูนั่นล่ะ เราค่อยมาเฮ็ดกินน่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็สารเคมีมันหลายแหมค่ะ ทั้งอีปูทั้งบักเขียวเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดให้มันให้มันสุกจักหน่อยเราค่อยกินค่ะ มาติดตามนำกันค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมของไว้แล้วเนาะค่ะ แบบหั่น หั่นพริก หั่นตะไคร้ หั่นหอม มะเขือคืน บักถั่วค่ะ ตามต้องการตามใจชอบเลยเนาะค่ะ อันนี้อีปูเราก็ป่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราป่นอีปูเนาะค่ะ เราก็สิมาเฮ็ดลาบค่ะ ลาบผักเขียว ลาบเทาเด้อค่ะ อันแรกเราก็เอาพวกเครื่องนี่ลงเลยค่ะ เอาน้ำป่นนี่ลงเลยค่ะ เอาน้ำป่นลง เอาน้ำป่นลงแล้วก็คนนะคะ แล้วก็ใส่ของที่เราสิลาบตามต้องการค่ะ เอาลงไปหมดเลยค่ะ ลงไปหมดเลย คนเลยค่ะ เอาลงแล้วเราก็คนเลย คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักเขียวเนาะค่ะ ที่เราลวกไว้แล้วค่ะ ผักเขียวที่เราลวกไว้แล้ว เอาลง เอาลงเฮ็ดใส่กันค่ะ ลงคน
มาค่ะ มากินนำกันค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วค่ะ แซ่บนัวเด้อค่ะ ลาบผักเขียว พอดีน้องรักที่เคยไปขายของนำกันแต่ก่อนเมียหมวดไปขายของตลาดนัดเนาะ เลารู้ว่าเราอยากกิน เลาก็เลยไปเอาเอาเอามาขายให้น่ะค่ะ ก็ส่ำเอามาฝากล่ะเนาะ ก็เลยเอาน้ำใจให้เลา ซื้อผักเขียวแถมอีปูค่ะ แถมอีปูนาพอพอดีมาเฮ็ดป่นกินนำกันค่ะ มาเด้อค่ะกินนำกันแซ่บแซ่บผู้หมวดเพิ่นไปเฮ็ดงานค่ะ ลูกสาวกับลูกชายก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ช่วงนี้ก็เลยอยู่บ้านคนเดียวน่ะค่ะ
โดนๆกินเทื่อก็ก็แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนาะ กินกะกะกะเป็นอาหารว่าง อ่าลาบผักเขียวนี่มันสิคล้ายๆว่าอันลาบเครือหมาน้อยหรือว่าประมาณนั้นล่ะค่ะ มันเป็นของอีสานโบราณ ถ้าบ่แม่นหน้ามันหรือยามมันมันก็หากินยากอยู่ แต่ว่าเรากินดู๋ก็บ่ดีค่ะ เพราะว่า ผักเขียวบางคนก็ว่า ขี้ไคลน้ำหรือว่าเป็นสาหร่ายสาหร่ายน้ำน่ะค่ะ ถ้าแม่นอยู่ทะเลก็สิเป็นสาหร่ายล่ะค่ะ แต่ว่าบัดนี้มันอยู่น้ำบ้านเราเนาะน้ำห้วยน้ำหนอง น้ำห้วยน้ำหนองหม้องที่มันสิเกิดนี่คือน้ำต้องไหลผ่านเดะค่ะน้ำก็ค่อนข้างสะอาดอยู่ แต่บัดนี้เราย้านว่า หน้านี้ เพิ่นอ่ามีสารเคมีหลายน่ะค่ะยามเพิ่นเฮ็ดนาหรือว่า เฮ็ดนาหรือเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่เนาะเรากินหลายหลายก็บ่ดีค่ะ มาค่ะมากินนำกันแซ่บแซ่บค่ะ ขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะ